สวัสดีครับ Pick PIKchannel ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม CookieRunKingdom ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวน้องลูกเกดดำให้กับทุกคนได้รู้นะครับ ว่าตัวน้องลูกเกดดำเนี่ยมันโหดขนาดไหนทำไมคนถึงชอบเอามาใช้ใน PVP กันมากนะครับ แล้วก็จะมาแนะนำทีม PVP ที่มีตัวน้องลูกเกดดำเนี่ยเป็นตัวรับ damage หลักด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าตัวน้องลูกเกดดำเนี่ยมี skill อะไรบ้างทำไมถึงเป็นที่นิยมนะครับอ่าและนี่ก็เป็นหน้าตาของน้องลูกเกดดำที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับ หลายๆคนก็คงเจอใน PVP กันอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill ของตัวน้องลูกเกดดำกันดีกว่า แม้จะแฝงตัวมาเป็นเพื่อนร่วมทางนะครับ ก็ไม่อาจหนีหนีสายตาของคุกกี้รสลูกเกดดำพ้น ซ่อนตัวในความมืดและสร้างความเสียหายรุนแรงหลายครั้ง ให้แก่ศัตรูที่อยู่ตรงกลางในพริบตาเดียวนะครับศัตรูที่อยู่ตรงกลางนั่นก็คือศัตรูที่อยู่แถวกลางนั่นเองนะครับ ถ้าใน PVP ก็จะเป็นพวกลาเต้เอสเปรสโซ่พวกนี้นะครับ ก็จะโดนตัวลูกเกดโดดออกไปปาดเลยนะครับ ความรุนแรงของ skill ของลูกเกดนะครับ มันจะขึ้นต่อเลเวลอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill ของตัวลูกเกดดำจริงๆจะคล้ายกับตัวน้องพิกนะ แต่ว่าจะมีความรุนแรงกว่ามากๆเลยนะครับ และ status พื้นฐานของตัวลูกเกดเนี่ยเยอะมากนะครับ เยอะกว่าเอสเปรสโซ่กับลาเต้ด้วยซ้ำนะครับ ในเลเวลเท่ากันแล้วก็ไม่ใส่ท็อปปิ้งเนี่ย ตัวลูกเกดดำเนี่ยจะมี status ที่มากกว่าทั้งลาเต้และเอสเปรสโซ่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูท็อปปิ้งกันบ้างดีกว่าว่าผมใส่ท็อปปิ้งอะไรให้กับตัวน้องลูกเกดดำนะครับ หรือใครๆก็ใส่แบบนี้นะ ส่วนมากเท่าที่ผมเห็น ก็จะใส่เป็นโจมตีทั้ง ห้า เม็ดเลยนะครับท็อปปิ้งนะครับ ส่วนออฟรองที่ผมเน้นเนี่ยก็จะมีเน้นเป็นออฟเพิ่มโจมตี แล้วก็ออฟเพิ่ม cooldown และออฟออฟเพิ่ม critical นะครับ เพราะว่าตัวน้องลูกเกดเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักเนาะก็ต้องเอ่อเน้นเพิ่มโจมตีให้สุดๆไปเลย แล้วก็ห้อย critical มาเพื่อหวังให้ติด critical แล้วปาดทีเดียวหายไปทั้งทีมได้เลยนะครับ ส่วน cool time เนี่ยผมอยากได้มาเพื่อให้น้องสามารถโดดปาดได้หลายรอบนะครับ cool time ในการปาดรอบต่อไปจะได้มาเร็วขึ้นนะครับเนี่ยแต่ละเม็ดผมเนี่ยก็จะมี cool time กับโจมตีห้อยมานะครับ เกือบทุกเม็ดเลย เท่าที่ผมหาได้นะ บางเม็ดหาไม่ได้ก็อ่ะมี cool time กับคีมาก็ยังดีนะครับ นี่ก็เป็นท็อปปิ้งของน้องลูกเกดดำที่ผมใช้นะครับอ่ะเมื่อกี้เราอธิบาย skill ของตัวน้องอ่ะลูกเกดดำไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของน้องลูกเกดดำเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ แล้วมีความเท่ขนาดไหนนะครับ ไปดูกันดีกว่า มาแล้วมาดูกันครับ ตัวน้องลูกเกดดำนะครับ ส่วนมากจะปาดแถวกลางนะครับ นี่ skill ก็จะปาดประมาณสี่ทีแบบนี้เลย นะครับ ก็จะโดนตัวที่อยู่แถวกลางแถว ค่อนๆมาด้านหน้านะครับ แต่ถ้ามีตัวที่อยู่หน้าสุดเนี่ยจะไม่โดนนะครับ แต่ถ้าไปอยู่ในแถวกลางระยะกลางเนี่ย ตัวลูกเกดจะปาดทั้งหมดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ ตัวหน้าสุดจะไม่โดนนะ จะไปปาดแถวกลางนะครับ อ่า ที่เอาน้องเพียวมาด้วยเนี่ย น้องลูกเกดจะได้ยืนได้นานๆนะไม่โดนตีตาย <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกทีนึงนะครับว่า skill ของน้องลูกเกดเนี่ยมันปาดแถวแค่แถวที่สองจริงๆนะคือแถวกลางนะครับ อ่าปาด โป๊ะโป๊ะโป๊ะเห็นไหมครับ มันจะปาดแค่ตรงกลางนะครับ คือแถวที่สองนั่นเองนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าทีม พี วี พี ที่ใช้ตัวน้องลูกเกดดำเป็นตัว damage หลักเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงไปเร็วไปดูกันดีกว่าไปสำหรับทีม พี วี พี ที่มีน้องลูกเกดดำเป็นตัว damage หลักนะครับหน้าตาทีม พี วี พี ก็จะเป็นแบบนี้เลย นั่นก็คือทีม ซี ซี สมัยก่อนนั่นเองนะครับแต่เราจะมีการเพิ่มตัวน้องลูกเกดดำกับตัวอัลมอนด์มานะครับตัว damage หลักๆเลยจริงๆก็คือลูกเกดดำกับอัลมอนด์นะครับเป็นการ combo กันโดยที่อัลมอนด์ปา skill ไปแล้วก็ลูกเกดปาดหายทั้งตี้นะครับส่วนเสือเนี่ยผมเอามาเพื่อขัด skill ฝั่งตรงข้ามนะครับพอกล้าหาญพุ่งไปชนแถวหน้าลงไปอยู่ด้านหลังแล้วเสือจะกระโดดออกไป stun ทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ใช้ skill นะครับแล้วหลังจากนั้น combo เราก็จะเริ่มนะครับโดยที่อัลมอนด์ใช้ skill ลูกเกดปาดแล้วก็เอสเปรสโซ่ปิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าลำดับ skill จริงๆมันเป็นไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งของแต่ละตัวกันนะครับ อ่ามาถึงนะครับ ตัวกล้าหาญเราจะพุ่งไปชนแล้วเสือก็จะออกไป stun นะครับอัลมอนด์ปา skill ลูกเกดปาด เอสเปรสโซ่ปิดอืมและส่วนมากก็จะเหลือ ตัว ดาร์กช็อคไว้ตลอดนะครับเป็นตัวสุดท้ายเลยเพราะมันถึกส่วนมากจะใส่เป็นลด damage กันก็จะเหลือแต่ดาร์กช็อคนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปดูท็อปปิ้งของแต่ละตัวในทีม พี วี พี ของผมนะผมจะมาบอกข้อเสียของตัวทีม ที่มีลูกเกดเป็นตัว damage หลักหรือทีม ซี ซี ในปัจจุบันให้ฟังกันนะครับส่วนมากนะครับทีม ซี ซี ในปัจจุบันนะครับตอนนี้จะแพ้ลาเต้ลด cooldown นะครับเพราะว่าตัวลาเต้ลด cooldown เนี่ย จะออก skill มาแล้วขัดจังหวะ การปาโซ่กับการปาด skill ของลูกเกดดำนะครับส่วนใหญ่จะเหมาะเหม็งตลอดนะครับทำให้ลูกเกดดำเนี่ยออกไปปาดไม่ทันหมด เวลา skill ของอัลมอนด์ก่อนซะส่วนใหญ่เลยนะครับหรือไม่ก็ทำให้ลูกเกดเนี่ยออกไปปาด skill ไม่ทันแล้วเอสเปรสโซ่ออก skill ก่อนนะครับทำให้ความรุนแรงของ damage เนี่ยมันไม่สามารถฆ่าฝั่งตรงข้ามได้และพอฝั่งตรงข้ามหาย stun เนี่ย ก็จะมาฮิวสู้ได้ทันนะครับเดี๋ยวผมไปลองกับทีมนี้ให้ดูซึ่งเขามีเป็นลาเต้ลด cooldown นะครับไปไปดูกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเราเจอลาเต้ลด cooldown เนี่ยเราจะโดนขัด skill ยังไงนะครับ นี่นะครับพอเสือออกไปลาเต้จะออก skill มาขัด ทำให้ตัว เอสเปรสโซ่เนี่ยมันใช้ skill ไปก่อนตัว ลูกเกดนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่ตายนะเห็นไหมเขาก็จะกลับมา heal สู้ได้ทันแล้วเราก็จะ ทำเราก็จะเสีย combo ไปเลยโดยที่ตัวอัลมอนด์เราเนี่ยอาจจะโดนตัวแวมไพร์กัดหรือตัว damage ตัวอื่นของเราตายนะครับรูปแบบ skill เราเสียปุ๊บเราก็จะแพ้ทันทีเลยนะครับถ้าเราใช้ทีม ซี ซี ที่มีลูกเกดเป็น damage หลักนะครับ เวลาเราเจอลาเต้ลด cooldown เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าลาเต้ขัดจังหวะ skill ผิดจังหวะเนี่ยลูกเกดเราสามารถออก skill ก่อนได้แบบเนี้ย เราก็จะสามารถชนะทีมลาเต้ได้นะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ดูรูปแบบการใช้ skill ของตัวทีม พี วี พี ที่มีน้องลูกเกดดำเป็นตัว damage หลักไปแล้วนะครับนั่นก็คือทีม ซี ซี ในปัจจุบันนั่นเองอ่าเมื่อกี้ผมลืมอธิบายสมบัติที่ใช้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสมบัติที่ใช้กันดีกว่านะครับ สมบัติชิ้นแรกนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเป็นตัวคัมภีร์เพื่อเพิ่มพลังโจมตีให้ให้กับทุกคุกกี้ทุกตัวนะครับทำให้ตัวลูกเกดเราเนี่ยสร้าง damage ได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อันที่สองเป็นนาฬิกานะครับทำให้ตัวคุกกี้ของเราเนี่ยมี cooldown น้อยลงนะครับทุกตัวเลยนะสามารถใช้ skill ได้หลายรอบมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนอันสุดท้ายเลยเป็น combo หลักที่ใช้คู่กับตัวลูกเกดเลยนะครับนั่นก็คือลูกอมนั่นเองนะครับตัวลูกอมเนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีกับอัตรา critical ให้กับตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดนะครับนั่นก็คือในทีมเนี่ย ตัว ลูกเกดดำจะมีพลังโจมตีที่สูงที่สุดนะครับทำให้สามารถ ใช้ combo กับตัวลูกกวาดนี้ได้นะครับเพราะว่าลูกกวาดเนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตีกับ critical ให้กับลูกเกดนะครับทำให้ลูกเกดออกกระโดดออกไปปาดทีเดียวแตกทั้งทีมได้เลยนะครับบ่ะเดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งเรียงตัวกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวจะยกเว้นน้องลูกเกดไว้เพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดท็อปปิ้งของน้องลูกเกดให้ดูไปแล้วเนาะไปเดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งของตัวอื่นกันไป สำหรับตัวแรกนะครับท็อปปิ้งของตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยผมก็จะใส่เป็นโจมตีห้าเม็ดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้คัด off อะไรเลยนะเพราะว่าผมจะเอาตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยมาเป็นตัว damage รองนะครับไว้เก็บตัวที่เหลือๆตอนท้ายนะครับ ท็อปปิ้งก็เลยจะไม่ได้คัด off อะไรเลยแค่ใส่เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดให้ตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยสามารถสร้าง damage ได้รุนแรงพอสมควรนะครับ อ่าเนี่ย damage ก็จะไม่ได้มากไปกว่าตัวลูกเกดดำนะครับถ้ามากกว่าตัวลูกเกดดำเนี่ยลูกอมมันจะไปใช้ skill ใส่ เอสเปรสโซ่แทนนะครับผมก็เลยจะไม่เน้น option อะไรมากมายให้กับตัวเอสเปรสโซ่นะครับจะไปเน้นที่ตัวลูกเกดอย่างที่ผมให้ดูไปต้นคลิปเนาะตัวลูกเกดดำก็จะมีพลังโจมตีเยอะที่สุดเอาไว้ใช้ combo กับตัวลูกกวาดนั่นเองนะครับมาตัวต่อไป สำหรับตัวเสือนะครับ ผมจะใช้เป็นลด cool time ล้วนเลยนะครับ แต่ว่าออฟลองเนี่ยผมจะเน้นไปที่ลดความเสียหายนะครับ จริงๆผมอยากได้เยอะกว่านี้นะ แต่ผมยังรีหาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยได้แค่ สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาเหตุที่ผมใช้เป็นลดความเสียหายเนี่ย เพราะว่าตัวไอ้คุกกี้รสเสือเนี่ยมันจะ เอ้ยคุกกี้คุกกี้รสเจ้าป่าไม่ใช่รสเสือ อ่า มันจะค่อนข้างเลือดน้อยนะครับ แล้วก็บาง แล้วเวลาใช้ skill เนี่ยจะกระโดดออกไปอยู่แถวหน้านะครับ จะทำให้โดนโจมตีบ่อยนะครับ ก็เลยอยากให้ตัวน้องรสเจ้าป่าเนี่ย อ่า มีความที่ถึกมากยิ่งขึ้นนะครับ จะได้ สามารถอยู่ใน fight กระโดดไป stun ได้บ่อยๆนะครับ ตัวต่อไปนั่นก็คือตัว key ของเราอีกหนึ่งตัวนั่นเอง นั่นก็คือ ตัวอัลมอนด์นะครับ ผมจะใส่เป็นลดความเสียหายล้วนนะครับ ออฟลองก็จะเน้นเป็นลดความเสียหายเหมือนกัน แต่ผมยังรีได้ไม่เยอะเท่าที่ควรจริงๆ ก็อยากให้สุดๆไปเลยนะครับ ตัวอัลมอนด์เนี่ยจะได้ไม่โดนพวกแวมไพร์กระโดดมากัดตายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีดวงที่จะรีหาได้มากกว่านี้ ตอนนี้ก็ใส่ได้แค่นี้ไปก่อนครับ ตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัวเปิดสุดเฟี้ยวของเรานั่นเอง คุกกี้ระดับแรกเลยนะครับ ระดับ common นั่นก็คือกล้าหาญนั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามีหน้าที่เปิดจะตายก็ตายไป แต่จริงๆอ่ะ ถ้าอยากจะใส่ท็อปปิ้งก็ใส่ได้นะครับ ใส่เป็นพวก ลดความเสียหายหรือลด cooldown ก็ได้นะครับ ถ้าลดความเสียหายเนี่ยก็จะทำให้น้องถึกขึ้น แต่ถ้าลด cool time เนี่ยก็จะทำให้น้องใช้ skill ได้หลายๆรอบนะครับ แต่ถ้าใส่เป็นลด cool time เนี่ยผมแนะนำให้ออฟลองเป็นลดความเสียหายดีกว่า จะได้ใส่ skill ได้หลายรอบด้วย แล้วก็ถึกด้วยนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวตัวน้องลูกเกดนะครับ แล้วก็ทีม พี วี พี ที่มีน้องลูกเกดเป็นตัว damage หลักของทีมนะครับ นั่นก็คือทีม ซี ซี ในปัจจุบันนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันครับ เจ๋งไหมครับทีมนี้ ความรุนแรงของ damage ของตัวน้องลูกเกดดำเนี่ยสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ตูมเดียวนี่หายทั้งทีมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆของเกม CookieRunKingdom นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับ ผมจะมาเรียบเรียงข้อมูลและเอามาทำเป็นคลิปให้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ บ๊ายบาย